อ่าวิดีโอ นี้เราก็ จะกลับมาไร้สาระอีกครั้งนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้เรา เอาลิฟต์พังอะไรตรงนี้เนี่ย เมื่อวานนี้เราเออ ถูก <laughs> เพื่อน เอ้ยน้องน้องของน้องของเพื่อน มาถล่มเซิร์ฟเรานะครับ บัดนี้ก็ ซ่อมไปแล้วบางส่วนแต่ ไอ้นี่มันเกินจะเยียวยาไอ้ละ ก็เลยคิดว่าน่าจะ โละทิ้งทำใหม่ซะเลยดีกว่านะครับ สภาพมันก็ไม่เหลืออะไรให้ทำแล้ว แต่ก่อนก็สร้างมาเป็นแบบ เหมือนจะเป็นบ้านนะ แต่มันเป็นกลายเป็นหอสมุดไปอะ มีแต่หนังสือ ก็ มันก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว แล้วตอนนี้มันก็ เอ้า เฮ้ย ใครโยนอะไรปะ อ๋อ มี คนในเซิร์ฟโยนเล่นนะครับ ไม่ต้องทุบแล้วล่ะครับ เราจะเผาแล้วอ่ะ ก็ ลาก่อนนะช่วยกันจุดเลยครับ อย่าให้มันลามนะเฮ้ย แล้วก็ โบกมือลาก่อนนะครับ แบบ จบแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ ขี้เกียจซ่อมนะครับ มันซ่อมยากเกินไปนะครับ เราก็จะสร้างใหม่ให้มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่หรือดูดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่านี่มัน ไร้สาระสิ้นดีเลยครับ โอ้โห ไหม้แบบรวดเร็วทันใจอะ เหมือนว่าผมจะเปิดเพลงดังไปป่ะเนี่ย โอ้โห ไหม้ ไหม้แบบ รวดเร็วมากอะ ถ้าเรื่องเสียงวิดีโอนี้มันไม่ค่อยดีก็ ไว้ขออภัยไว้ก่อนด้วย เพราะว่าวิดีโอนี้ก็ เพิ่งลอง อัด แรกๆหลังจากซื้อไมค์ตัวใหม่มาก็ยังไม่ได้ลองเอามาอัด วิดีโอเลย โอ้โห ไหม้เร็วครับ โอ้รุนแรงนะครับ burn up burn up burn up โอ้ เสียดายกระจกเผาไม่ได้ ก็คงต้องมาคอยตามทุบเอาละกัน โอ้ โอ้โห ดูมันโยน เราก็ลงไปเก็บเล่นนะครับ โอ้โห เถาวัลย์มันมาถึงพื้นเลยเลยเนี่ย อ่า ประตูเสีย เอ่อ เดี๋ยว อุตส่าห์ทำประตูพิสตันอย่างดี ใช้ได้ข้างเดียว พออีกข้างหนึ่งมันโดนระเบิดพังไปเรียบร้อยแล้ว เผาไปเลยเผาไปเลยเผาไปเลยเออเออเออเผาไปรอบเผาไปรอบเผาไปรอบ โอ้จากที่เห็นเมื่อกี้เยอะแยะนะครับบัดนี้ก็ หายเกลี้ยง หายเกลี้ยงไปแล้วนะครับ มันหล่นไงไฟไหม้ อ้าว เผาสตาฟของเราซะงั้น บริจาคขออ้าวถือซะงั้น เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์แล้วก็จัดการ เผาอย่าเล่นสิเฮ้ย ได้แต่ทำทำไม โอ้โอ้โอ้ไม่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 ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้อุ้ย โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ อันนี้ไหม้เกินเดี๋ยวรั้วหาย อ้ายเลิกโยนเล่นได้แล้ว อ่าก็ อย่างนี้นะครับ เราก็ไม้แทบไม่เหลือแล้วมาช่วยเผาสิไปไหนล่ะ ให้มาช่วยเผาหายไปไหนเนี่ย นิ้วแหละ ข้างบนมันยังเผาไม่หมด ตอนนี้เราก็เหลือแค่กระจกลอยได้ฮ่าฮ่า ทุบเลยทุบเลยโอ้โหมัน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  มันเลยครับ ก็คือวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่ กำลังลองอัดลอง อะไรนิดๆหน่อยๆก็ <coughs> แล้วก็แบบ บอกไม่ถูก พอดีว่าเมื่อวานเซ็งมากเซิร์ฟโดนบึ้ม ดันลืม backup ด้วยช่วงนี้ช่วง เพิ่งจะล้างเครื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เดินบึ้มมาไม่มีไฟล์สำรองก็เรียบร้อยเลย เราก็จะมาสร้างใหม่ อันนี้แบบผมไม่ได้เป็นคนสร้างไงผมไม่รู้แบบ ไอ้คนสร้างมันก็ไปเล่นไม่ค่อยมาเล่นเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ไปเล่นเกมอื่นละ ก็เลยทุบทิ้งซะเลย สร้างใหม่ซะ น่าจะ work กว่าเยอะ
เป็นคนที่มา
เอาเอาเอาเข้าไปทุบให้หมดมันครับ
น่าจะเผากระจกได้
เสียดายกระจกเผาไม่ได้
ก็กระจกมันต้องมาเผาก่อนถึงจะได้
อืม
มันจะใส่เลือดขาเลย
เอ่อ ไปทุบไปทุบโครงข้างล่างด้วย
ป่ะ
ไม่ต้องสนใจตัวคนที่ยืนอยู่ดอก ส่วนไอ้ตาน้ำเดี๋ยวค่อยเคลียร์แล้วกัน ก็โอ้โห
บอกไม่ต้องสนใจ เออตกไปแล้ว
นั่นไงมันต้องไปแกล้งว่าแล้ว เราก็ลื้อต่อก่อนนะแบบ เซ็งมากต้องมาทำใหม่ก็ดูเด้อ
เราทำอะไรก็ไม่ตายเพราะ
ไอ้ทำใหม่ไม่เท่าไหร่ เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย
อุ้ย
แต่ก่อนตอนนี้ไอ้ประตูนรกผมก็พังอะ ลิฟต์ ลิฟต์สูงๆอะ วงจร redstone ข้างบนพังอีก นั่งซ่อมนั่งแก้แล้ว
น้องน้องคือเล่นเป็นไหมเนี่ย
แล้วแบบ มันก็เยอะอะ ผมก็ไล่เช็คหมดไม่ไหวอะ ตั้งนานกว่าผมจะซ่อมเสร็จแล้วก็กว่าจะเช็คว่า ทำไมมันถึงไม่ทำงาน เพราะตอนแรกซ่อมเสร็จแล้วมันใช้ไม่ได้ เช็คตั้งนานก็จะรู้ว่าลืมใส่ redstone ไปแค่อันเดียวอะลิฟต์มันไม่ทำงานอะ เอา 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 ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า
ว้าว
เอา ทุบพื้นเป็นรู
ลองทำ ตกปลา
เอ่อ อ้าว แล้วก็ เคลียร์ไปก่อน เป็นหลุมช่างมันก็ต้องอุดอยู่ดี
ตกปลาแล้ว เฮ้ยมีปลาจริงๆอ่ะ
นี่สตาฟสอง อันนี้ก็สนุกสนานกับการตกปลาผม เก็บของเก็บเบล เฮ้ย ใครสร้างอะไรวะเนี่ย ชอบเจาะพื้นทำทะลุไป dungeon กันเหลือเกิน แล้ว map ทั้ง map นี้มันก็มีแต่อย่างเงี้ยแหละ โบโบ พื้นโบโบอะ ไม่รู้ทำไปทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูก
ทั้ง map ก็แบบโบโบ มีแต่รูไป dungeon ก็
ตกสตาร์ฟสองไป
อ่ะ เอาเก็บเวลหน่อย เก็บเวลหน่อย
เฮ้ยสตาร์ฟสองหัวขาด
เดี๋ยวมันน้อยใจ ไอ้ตาน้ำเนี่ยเอาไงเนี่ย ตาน้ำนี่มันก็เป็นตาน้ำ
มาให้
ที่ไว้มุ่งสู่แกน แกนโลกอะนะ แบบเป็น แต่ก่อนมันเป็นถังขยะ เอ้า ไม่ตรง นี่ไง
ทุบไฟทรายยังไงเนี่ย
โอ้โห อันนี้สามอันเลยอะ ต้องมานั่งเคลียร์
ทำอะไร
อ๋อ จะโยนเล่นทำไมเนี่ย โอเค เราก็ เอา โถเป็นน้ำ infinity ไปแล้วอะ ลำบากอะไรงานนี้ ลงไหม ลงไหม เออ รอดไป ช่วยเคลียร์ออกด้วย เออ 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 อันนี้ก็ น้ำไหลข้างนอกก็ต้องมา สร้าง อิฐหินดินทรายมาโปะอีกรอบ หนึ่ง มันจะโยน ของอะไรนักหนา เก็บให้หมดซะเลยนี่ เอ่อดูมันช่วยถมนะครับ แบบมีหลักการมาก ตรง ตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำแล้วมันไปก่อกันตอนนี้มันคงจะปิดได้นะ
เออ
แล้วก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ เอาเดี๋ยวเหลือนิดนึง
แค่
ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ อัดเล่นๆเฉยๆลองมาอัดทดลองอัด ไม่เหลืออะไรเลยฮะ ก็โชคดีก็แค่เซิร์ฟโดนถล่มแค่บางส่วนนะ ถ้ามันถล่มไปทางเซิร์ฟเนี่ยผมก็ไล่ซ่อมไม่ไหวอะโอ้ประตูพิษตันใช้ได้ข้างหนึ่ง เก็บไว้เพื่ออะไรไม่รู้ เมื่อกี้บอกว่าจะจบก็ไม่จบเนาะ ก็ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ใครตามมาดูก็ ขอบคุณที่ตามชมนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลย นอกจากมาถล่มบ้านทิ้งไปหลังหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเยียวยายากเกินจะเยียวยาที่จะซ่อมให้มันเป็นเหมือนเดิมก็ขอบคุณครับ